โอ้โหอ้าวอีกหนึ่งคู่หวานนะครับ อ๊อฟ ศุภณัฐนะครับกับสาวธัญญ่านะฮะที่ก่อนหน้านี้สาวธัญญ่าได้ทุ่มทุนซื้อเพลงให้เป็นของขวัญวันเกิดนะฮะ หนุ่มอ๊อฟโอ้โหก็เลยยิ้มปริ่มกันเลยทีเดียวนะครับอ้าวงานนี้เจอเจ้าตัวนะฮะก็เลยถามกันนิดนึงครับ ถึงจะเป็นของขวัญที่จับต้องไม่ได้นะฮะแต่ว่าสัมผัสได้จากใจนะครับก็รู้สึกซาบซึ้งเพราะว่าไม่เคยมีใครมาให้ของขวัญเป็นเพลงส่วนตัวนะครับรู้สึกว่าของขวัญชิ้นนี้มีค่ามากฮะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้อีกนานด้วยแล้วก็ในปีหน้านะครับอยากจะบอกว่าไม่ต้องการอะไรขอแค่อยู่แบบนี้เข้าใจกันก็พอแล้ว
น้องเขาก็เป็นการของเป็นของขวัญวันเกิดแนวใหม่นะฮะที่อ๊อฟก็ไม่เคยได้จากใครมาก่อนอย่างเงี้ยนะมันจับต้องไม่ได้แต่มันรู้สึกสัมผัสจากใจได้นั่นเองคือผมก็ซาบซึ้งนะครับแบบเฮ้ยไม่เคยมีใครแบบ มาให้ของขวัญเป็นเพลงอะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันเป็นตัวเชื่อมเชื่อม ความสัมพันธ์ระหว่างอ๊อฟกับธัญญ่าให้แบบสามารถมาทำงานร่วมกันได้เพราะปกติผมคิดมาตลอดนะอยากทำนี่กับกับน้องจัง น้องก็อยากทำอย่างงู้นกับกับพี่จังแต่ทำไม่ได้เลยเพราะเราอ่ะต่างคนต่างมีค่ายแต่เนี้ยพอมันเป็นของขวัญวันเกิดปุ๊บ มันก็เลยแบบเฮ้ยมันก็ต้องทำอ่ะ เราจะเล่น MV ให้ใครเป็นนางเอกก็ไม่ได้เดี๋ยวน้องหึง ก็ต้องเป็นน้องนั่นแหละอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอขออนุญาตค่ายทั้งสองฝ่ายเนี่ยฮะก็เออทำ MV ทำ MV กันแบบ กันแบบเล็กๆแล้วกันเนาะอะไรเงี้ยเพื่อมา on air ในช่องคู่ เอ วาย Channel ครับซึ่งมันออกมาแล้วแบบดีนะมันอลังการที่สุดเท่าที่ของขวัญชิ้นนี้มันจะเป็นได้แล้วล่ะแล้วผมก็รู้สึกได้เลยว่ามันมันจะเป็นสิ่งที่เก็บเอาไว้ในความทรงจำได้อีกนาน
จริงๆก็ไม่อยากให้ใครมาเล่นหรอก ก็อยากจะเล่นเองด้วยเพราะว่าอ่ะน่าจะแอบห่วงพี่อ๊อฟแหละ ดูออก
<laughs> ก็ก็จริงนะอืมเพราะว่าน้องเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเขา เขาน่าจะขี้หึงเยอะหน่อยเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ไม่อยากให้ผมไปไปเล่นกับใครอยู่แล้วแต่ผมเองก็ไม่อยากเล่นกับใครหรอกนะมันเป็นของขวัญของเขาอ่ะก็อยากเล่นกับเขาสิ่งที่น่าภูมิใจสำหรับของขวัญชิ้นนี้เนี่ย ทีแรกมันจะเป็นตัวเล็กมากมันจะเป็น MV เล็กๆที่แบบใส่เสื้อขาวทั้งคู่เดินจูงมือกันในป่าจบ ทำไปทำมาเพื่อนๆเขาอ่ะมาช่วยเหลือกันเต็มที่มากจนกลายเป็น MV ที่มูลค่ามันเยอะต้องบอกว่า ขอบคุณขอบคุณสำหรับของขวัญปีนี้เนี่ยฮะ ก็จะจดจำเอาไว้อีกไปอีกนานแล้วก็ปีต่อๆไปปีหน้าเนี้ยบอกเลยว่าไม่ได้ต้องการอะไรไม่ได้ต้องการของขวัญอะไรไม่ต้องซื้ออะไรให้แค่แบบ แค่แบบเราอยู่ด้วยกันมีความสุขเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยฮะจริงๆอ่ะก็อยากให้คู่รักทุกคนอ่ะคิดแบบนี้อืมคนเราไม่ได้อยู่กันได้ด้วยของนะฮะเนาะก็อยู่ได้ด้วยความเข้าใจความรักแล้วก็สบายใจให้กันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย